วันนี้ยายมาถึงสนามลุงเนวินค่ะเพื่อนๆ ที่สนามลุงเนวินมีเมืองเขาพนมรุ้งปราสาทพนมรุ้งจำลองตั้งเอาไว้ก็จะมีสระบัวสีบัวและสี่สระดูนะคะ ดอกบัวให้ดอกไม้แล้วค่ะ สวยงดงามมากเลยค่ะ ที่สนามลุงเนวินค่ะ เป็นดอกบัวสีสันสวยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ รับชมภาพดอกบัวที่สนามลุงเนวินค่ะวันนี้ ดูนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ที่ตั้งเขาพนมรุ้งจำลองที่สนามฟุตบอลลุงเนวินบุรีรัมย์สวยงามไหมคะ ดอกบัวดูนะคะ ยายถ่ายรูปนิดหน่อยคิดว่าเพื่อนๆรู้จักแล้วดูนะคะ เขาพนมรุ้งจำลอง ด้านหลังเขาพนมรุ้งจำลองก็จะเป็นสนามแข่งรถลุงเนวิน ด้านหน้าเป็นสนามฟุตบอล ด้านข้างเป็นสวนลุงเนวิน ตั้งตามลัทธิฮินดู ความเชื่อของลุงเนวิน ดูนะคะ ด้านข้าง สนามแข่งรถลุงเนวิน ดูภาพดูบรรยากาศสวนหย่อมลุงเนวินนะคะ สวนหย่อมลุงเนวินมีรูปแกะสลักจากหิน ที่เป็นรูปผู้หญิงผู้ชายมีเซ็กด้วยกัน ดูนะคะ ลุงตั้งตามลัทธิฮินดู ที่บอกที่เขาพนมรุ้งมีศิวลึง ที่สวนลุงเนวินมีรูปผู้หญิงผู้ชาย สร้างบุตรีบุตรชาย ประมาณนี้ค่ะ อธิบายเรื่องราว ดูนะคะสวนหย่อมลุงเนวิน เมื่อก่อกำเนิดเป็นบุตรีบุตรชายก็จะทำให้บุตรีบุตรชายสร้างชื่อเสียงโด่งดัง ยายก็บรรยายไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ ไม่กล้าบรรยายกลัวบรรยายไม่ถูกแต่รู้ว่าลุงตั้งตามลัทธิฮินดูสมัยก่อน ตรงนี้เป็นอุโมงค์สวนหม่อนสวนหม่อนนะคะ อุโมงค์สวนหม่อนแล้วก็มีดอกไม้ข้างบนสวนหม่อนที่ทำโค้งเป็นอุโมงค์ให้เราได้ชมได้เดิน ชมภาพสวนลุงเนวินนะคะดูค่ะ มีต้นไม้ที่เป็นฤดูแล้งลุงปลูกเอาไว้ ให้ผู้คนได้มาเที่ยวมาชมเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของคนบุรีรัมย์แต่ก็มีรูปแกะสลักรูปผู้หญิงผู้ชาย มีเซ็กด้วยกันมากกว่า 10 ก้อนหินนะคะ ดูค่ะ เป็นความเชื่อลัทธิของลุงเนวินที่จะทำให้สนามบอลของลุงยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการดัง ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ลุงตั้งตามลัทธินะคะดูค่ะ รอบข้างมีแต่หินแกะสลักที่เป็นรูปผู้หญิงผู้ชาย ที่มีอวัยวะเพศผู้ชาย เหมือนกันศิวลึงที่เขาพนมรุ้งค่ะเพื่อนๆผู้รับชม